ท่านนายกครับในในส่วนของสมาคมจะมี การแสดงจุดยืนเกี่ยวกับ นายเทพไทแสนพงศ์ที่ออกมาใน ในการคัดค้านเรื่องของการดำรงตำแหน่งวาระของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยครับ คิดเห็นยังไงบ้างครับ
คือ <coughs> ก่อนอื่นนะฮะก็สามสมาคมต้องขอบคุณนะครับทางพรรคภูมิใจไทยที่เอาเรื่องสองเรื่องนี้นะครับเข้าไปในวาระของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็มีมีการพิจารณาไปแล้วแล้วก็มีมติเห็นชอบและมีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งเรื่องสองวาระนะ ให้ผู้บริหารนะ มีการดำรงตำแหน่งไม่เกินสองวาระคือแปดปีตอนนี้ก็ผ่าน ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ตั้งกรรมาธิการแต่มันมีแถมอยู่นิดหนึ่งนะซึ่งทางสมาคมเองก็ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องอายุของผู้บริหารท้องถิ่นทางสามสมาคมบอกว่าขอเป็นสามสิบห้าปีเหมือนเดิม แต่ทางภูมิใจไทย ขอเพียง ยี่สิบห้าปี ก็เป็นผู้บริหารท้องถิ่นเป็นนายกอบจเป็นนายกเทศบาลเป็นนายกอบตได้แล้วซึ่งทางสามสมาคมคิดว่าเนี่ยเพิ่งจบ ปริญญาตรีมาหมาดยังไม่มีประสบการณ์เรื่องการทำงานเลยขอให้ผ่านการมีประสบการณ์ ทำงานผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากครับ ส่วนอีกท่าน อดีตสสเทพไทยแสนพงศ์นะครับก็มาวิเคราะห์มา เกี่ยวกับเรื่องสองวาระของผู้บริหารท้องถิ่นนะผมคิดว่าท่านก็เป็นนักการเมืองมานะ ท่านก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าการทำการเมืองการดูแลพี่น้องประชาชนน่ะมันต้องมีเวลามันต้องใช้เวลานะครับการเป็นดำรงตำแหน่งบางทีสี่ปีแปดปีนี่ทำยังไม่ได้เท่าไหร่หรอกครับนะฮะตอนนี้ยิ่งมีกฎหมายบอกว่าต่อไปนี่หนึ่งร้อยแปดสิบวันไม่ให้ทำอะไรแล้วดังนั้นคนที่มาบริหารเนี่ยก็มีเวลาแค่สามปีหกเดือนแค่นั้นเองกฎหมายมันพยายามบีบๆเราอีกนะครับและที่สำคัญท่านบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดนะดำรงตำแหน่งแปดปีเนี่ยจะสะสมทุนสะสมงานมีอิทธิพลมีอะไรต่างๆนะท่านดูครับ ปัจจุบันเอาดูข้อแท้จริงว่าปัจจุบันนี้การเลือกตั้งของท้องถิ่นปัจจุบันนี้ ท่านเห็นไหมครับว่ามีการเปลี่ยนมาตลอดนายกก็เปลี่ยนผู้นะเทศบาลก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนมาตลอดครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่คนใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มีใครหรอกครับที่จะมาสะสมทุนเพื่อจะเป็นการต่ออย่างนั้นต่อนี้ถ้าประชาชนเขาไม่เห็นด้วย นะฮะ ท่านบอกว่าเปิดโอกาสให้คนเก่งๆ คนเก่งๆนะคุณก็ต้องเสนอตัวให้กับพี่น้องประชาชนให้ประชาชนยอมรับเขาถึงถึงว่าเก่งไม่ใช่ว่าโอ้โหคนที่ใหม่เก่าๆเขาทำผลงานดีอยู่แล้วประชาชนได้เกิดประโยชน์นะที่สำคัญที่ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือว่า ที่ท้องถิ่นที่เกิดขึ้นมาและทำงานมาทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับแล้วการเปลี่ยนผ่านให้กับคนใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์บอกว่าดีแต่ทำงานไม่ได้นะมันเสียเวลาเสียโอกาสนะเรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย นะ สี่ปีนะเขาต้องรอเป็นอีกสี่ปีถึงจะมีการเลือกตั้ง คนที่เขาทำงานดีอยู่แล้วเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วก็ให้เขาทำไปจนกว่าที่ประชาชนเขาจะไม่ยอมรับ ก็ประชาชนเขาก็ตัดสินของเขาเองทั้งหมดแล้ว นะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเอาของใหม่มาแต่ของใหม่เกิดไม่ดีอย่างที่คุณคิดว่าโอ้โหคนนี้ดีแต่ทำงานไม่ได้เรื่องแล้วจะทำไงต้องรออีกสี่ปี และความเสียหายเกิดขึ้นใครเกิดขึ้นจากพี่น้องประชาชนนะครับท่านลองคิดให้ดีๆและที่สำคัญที่สุดท้องถิ่นน้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับเรื่องทำไม ทุกสิ่งทุกอย่างทำไมมันต้องมีขีดจำกัดเฉพาะท้องถิ่นอย่างเดียวอ่ะ และการเมืองอื่นน่ะสวสสอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยทำไมไม่จำกัดล่ะ ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างจำกัดอยู่แค่ท้องถิ่นอย่างเดียว ถ้าทำอะไรมันควรจะมีเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด ฝากด้วยนะครับจะออกกฎหมายอะไรถ้าเป็นเรื่องการเมืองแล้วมาตรฐานเรื่องอายุเรื่องอะไรต่างๆมันควรมีมาตรฐานอันเดียวกัน ไม่ใช่ว่าท้องถิ่นทำได้อยู่แค่นี้ แต่ การเมืองอื่นทำได้หมดอย่างเงี้ย มันไม่ให้ความเป็นธรรม ฝากด้วยครับท่านสสนะครับท่านอดีตสสท่านบอกว่าท่านจะไม่ได้ลงการเมืองอยู่แล้วนะครับท่านลองไปพิจารณานะครับท่านเคยเป็นสสมา แล้วท่านก็คงคงคิดนะครับว่าท่านก็อยู่พื้นที่มาเหมือนกัน ท่านอยากจะลองไหมล่ะนะเอาคนดีแล้วทำงานไม่ได้เรื่องท่านการันตีได้ไหม แต่ทางผมนี่การันตีได้ว่าคนที่ทำงานดีแล้วเนี่ยนะมันต้องดีอีกครับ มันต้องดีอีกถ้าไม่ดีประชาชนเขาไม่เลือกอยู่แล้ว นี่นายกที่นั่งกันอยู่ขนาดนี้นายกทั้งหมดเลยนะครับ อยู่สมาคมอบตนี่เขาทำงานดีเขาควรจะปล่อยให้เขาทำไปเพราะมันเกิดประโยชน์กับประชาชนอย่าคิดว่าเรื่องนี้เออ ผัดกันชมมันไม่ใช่ มันการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นไม่ใช่เรื่องที่จะต้องผัดเปลี่ยนกันทำเอาให้คนนี้บ้างคนนู้นบ้าง เราต้องเอาว่าคนคนนั้นทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนขนาดไหนมันถึงจะได้ นะท่านยังต้องคิดผิดคิดใหม่นะท่านครับ
โอเคครับครับ
ขอบคุณครับ